สร้างมามวนแต่น้อนี่เนี่ย สวยๆนะครับบนเวทีนี่ไม่ใช่หางเครื่องนกน้อยนะครับนั่น เดี๋ยวสิว่าหางเครื่องเสียงอีสานมาแมนในกันนี้เป็นจากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลลำปลายมาศนะเนี่ย
เสียงแคนผู้ใดว่า
ความสวยงามปานครับ
เหมือนได้เรียก
วงหมอลำเสียงอีสานนี่
ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ้มเตินระว่างเพลินแววมา ขอกราบสำเนียงที่ลอยลง ล่องลอยไปทั่วทางสะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยน้องมาน้องอยู่เอินเอิน ตี กลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเติ้นตุ้มเติ้นละว่างเวินเออเติ้นตุ้มเติ้นละว่างเวินเออเติ้นตีบาทยาวๆที่ทางผู้เยินเยินผู้ตีเขินใจแฟนคิว ขันบ่แม่นแค้นไทยคิวแค้นขันบ่แม่นแค้นไทยเคยทำไมมาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มีผู้สอนน้องเอียนเราไปก็เรื่องก็คืดอยากได้เอาใจเจ้าของวังนางทั่วดอกตาผู้ตาทั้งทางทั้งทั่วดอกตาผู้ตาทั้งทางทั้งทั่ว
ชื่อ เออ
ดอกผู้กองผมดำสิโอลับมาลงปอนลงปอนมาลงปอนลงปอนมาลงปอน รำรำก่อนงามวอนมาก่อนกันก่อน รำรำก่อน
โอ้ยขึ้นมายืนเท่านี้เดี๋ยวลงไปข้างล่างเป็นตาสะออนเป็นตาสะออน
ของเอินอีส